สวัสดีค่ะ พบกับ9ไปกับเมี่ยวอีกครั้งนะคะ และวันนี้9ไปกับเมี่ยวก็อยู่ที่เซอร์แมทสวิตเซอร์แลนด์ เราจะพาทุกคนไปดูยอดเขา Matterhorn นะคะ ที่ควรจะต้องมาดูให้เห็นกับตาสักครั้งในชีวิต วันนี้นะคะเราย้ายโรงแรมนะ แล้วเราก็จะไปนอนกันที่ Riffelhaus นะคะ ซึ่งเป็นโรงแรมที่มองเห็นวิวเซอร์แมทที่ใกล้มากๆนะคะ ทีนี้การที่จะไปที่ Riffelhaus เนี่ย นอกจากจองที่พักให้ทันแล้วเนี่ยนะ เรายังจะต้องขึ้นรถไฟชื่อ Gornergrat Railway ขึ้นไปอีกนะคะสำหรับคนที่จะมาเซอร์แมทเนี่ยนะแล้วแบบอยากจะไปเที่ยวอ่ะหลักๆอันเนอะที่ไปดู Matterhorn ใกล้ๆก็จะมี 2 อันเนอะก็คือ Glacier Paradise กับอีกวิธีนึงก็คือ Gornergrat Railway ซึ่งเป็นทางรถไฟที่สวยมีวิวที่สวยมากแล้วก็ขึ้นไปถึง Matterhorn นะคะ เราจะขึ้นจากเซอร์แมทมา พักที่พักเราอยู่ตรงนี้นะคะ นี่ตรง Riffelberg นะคะ แล้วก็ Matterhorn อยู่นี่เนอะ Gornergrat เนอะคือรถไฟเนี้ยมันจะวิ่งจาก เซอร์แมทมาแวะที่สถานีที่ 1 สถานีที่ 2 สถานีที่ 3 สถานีที่ 4 แล้วก็สถานีที่ 5 คือสุดท้าย จริงๆแล้วอะตั๋วเนี้ยมันก็จะไม่รวมอยู่ใน Swiss Pass นะ แต่ถ้าเกิดคนซื้อ Swiss Pass เนี่ยจะซื้อGornergrat Railway เนี่ยได้ครึ่งราคา ทีนี้ในกรณีของเราเนี่ยเราต้องซื้อแบบ round trip คือขึ้น 1 รอบลง 1 รอบ ตั๋วขึ้น 1 รอบลง 1 รอบเนี่ยมันหมายถึงว่า you ขึ้นไป แล้ว you จะอยู่นานเท่าไหร่ก็ได้ หรือ you จะลงมาแล้ว stop ตรงไหนก็ได้ แต่มันจะ repeat ขึ้นขึ้นลงลงไม่ได้ ราคาตั๋วจริงๆแล้วถ้าเป็นราคาเต็มเนี่ยจะ 96 ฟรังก์ต่อคนนะคะ แต่พอมี Swiss Pass มันก็จะลดครึ่งหนึ่งเหลือคนละ 48 ฟรังก์ค่ะ Gornergrat Railway เนี่ยนะคะ ก็จะเห็นได้ว่าเราจะ overlooking view of Zermatt Village นะคะ แล้วก็จะเห็นยอด Matterhorn ตั้งแต่ขึ้นเลยค่ะจนตอนนี้ขึ้นมาได้สักพักหนึ่งแล้วอะเรายังเห็นน้องอยู่ตลอดเลยเรียกน้องไม่ได้ต้องเรียกคุณปู่เนาะเรายังเห็นคุณปู่อยู่ตลอดเลยนะคะ แล้วก็เห็นหมู่บ้านเซอร์แมทที่เราเดิน hiking มาวันก่อนด้วยนะคะ ก็เรียกได้ว่าเป็นวิวหลักล้านสวยมากๆ ควรค่าแก่การมาแล้วก็อย่าลืมนะคะ ถ้ามาเนี่ยต้องนั่งรถไฟฝั่งขวานะ เห็นไหม ถ้าฝั่งขวาเราก็จะได้มองเห็น แต่ถ้าเรานั่งฝั่งซ้ายมันก็จะมองไม่เห็นนะคะ เดี๋ยวขอไป enjoy วิวนี้ก่อนนะคะ สวยมากเลย ขึ้นมาประมาณครึ่งชั่วโมงนะคะ หรือว่าครึ่งทางของ Gornergrat Railway นะ ก็จะมาถึงสถานีชื่อ Riffelberg แล้วก็แบกกระเป๋าออกมานะคะ เราท่ามกลางฝูงนักสกีจำนวนมากนะคะ เราก็แบกกระเป๋าออกมาถึงสถานีนี้นะคะ แล้วก็โรงแรมเราก็คืออยู่ข้างล่างเลยค่ะทุกคน นี่นู่น Hotel and Restaurant Riffelhaus ใครที่มาที่ Riffelhaus นะคะ ต้องแบกกระเป๋าลงไปนะคะทุกคน ทางสกีเหรอ ถึงแล้ว Riffelhaus อยู่ท่ามกลางลานสกี มีคุณปู่เซอร์แมทโรงแรมของเรา แล้วก็หนาวมากๆเลยค่ะทุกคนหนาวกว่าข้างล่างมากๆ ขึ้นมาตรงนี้เนี่ยสูงถึง 2,600 เมตรนะคะทุกคนก็ขึ้นมาก็แอบง่วงนิดนึงนะคะ เป็นการ adjust ของร่างกายตามปกติที่เวลาขึ้นที่สูงนะคะทุกคนก็ไม่เป็นไรค่ะ เราค่อยๆขึ้น ก็โอเคนะคะ ไม่ได้รู้สึกแย่หรือหายใจไม่ออกอะไรนะคะ เพราะว่ามันก็แค่2,600เดี๋ยวก็จะว้ายเนี่ยทางสกีเลยค่ะทุกคนเดินก็ระวังกันด้วยนะคะ ใครผ่านมาทางนี้ ข้างบนก็มีกอนโดล่าอ้าวทุกคนเขาสกีจากทางนี้กันมานะคะทุกคน เช็คอินเรียบร้อยนะคะกับ Riffelhaus 1853 ที่มันชื่อ 1853 ก็เพราะว่ามันอยู่ที่เนี่ยมาตั้งแต่ปี 1853 ทุกคน 170 กว่าปีแล้วว่าโรงแรมเนี้ยมันดีตรงไหนอะมันถึงอยู่ได้ยงคงกระพันขนาดนี้ ข้อดีของเขาที่แบบไม่มีใคร beat ได้ก็คือวิวค่ะทุกคน คือถ้าเกิดคนที่มาที่ Zermatt เนี่ยแล้วอยากจะเห็น Matterhorn เนี่ยก็ขึ้น Gornergrat Railway ขึ้นมาใช่ปะซึ่งระหว่างทางอะตรงสถานีตรงกลางอะ Riffelberg เนี่ยก็คือโรงแรมเนี้ยค่ะ ทั้งทุ่งหิมะขาวโพลนกลางท่ามกลางคนเล่นสกีมีโรงแรมนี้อยู่โรงแรมเดียวเท่านั้นนะคะทุกคนที่ทำให้เราอะสามารถมองเห็น Matterhorn ได้อย่างใกล้มากๆ แต่นอกจากโรงแรมนี้จริงๆ แล้วมันมีอีกโรงแรมหนึ่งด้วยนะคะ ที่มันใกล้ๆก็คือไปสุดทาง Gornergrat ที่ 3,100 เมตรนะคะ แต่ว่าเมียวอะเลือกมาโรงแรมนี้เพราะว่าห้องมันก็ดีด้วยค่ะทุกคน และพูดถึงห้องนะคะขาดไม่ได้เลยค่ะทุกคน วันนี้เรามาอยู่กันที่ห้องนี้นะคะ เป็นห้องมุม ชั้น 3 นะคะของโรงแรมนี้ แล้วมันเป็นห้องที่เมี่ยวแบบ specifically แบบ comment แล้วก็ request มาเลยค่ะทุกคน ห้องนี้มันดียังไง มันดีตรงที่มันเป็นห้อง corner room corner room ที่มีหน้าต่างถึงสองข้างคือข้างนี้ แล้วเราก็เห็นวิวคุณปู่ Matterhorn ด้วย แต่ตอนนี้คุณปู่ Matterhorn อาจจะโดนเมฆบังอยู่เพราะว่าคุณปู่เขาอยู่สูงมาก เดี๋ยวไว้มาถ่ายให้ใหม่นะคะ และนอกจากหน้าต่างเนี่ยยังมีระเบียงอันนี้อีกค่ะทุกคน เป็นระเบียง private ที่ไม่ต้องแชร์กับใครเลยนะคะ แล้วก็มองเห็นวิวหลักล้าน สวยมากเห็นกอนโดล่าคนที่ขึ้นมาเล่นสกีด้วยค่ะทุกคน balcony เนี่ย คือ โหไม่รู้จะพูดยังไงอะวิวหลักร้อยล้านพันล้านหมื่นล้าน ล้านล้าน หัวล้าน สวยแม่ดูดิ ดูเราก็มีกอนโดล่าของคนที่เล่นสกี เพราะว่าตรงนี้เป็นเหมือนแบบบริเวณที่คนเขาขึ้นมาเล่นสกีกันนะคะ มองมาอีกฝั่งหนึ่งก็คือคุณปู่ matterhorn ซึ่งตอนนี้โดนบังอยู่เดี๋ยวพี่ก้าวมาถ่ายเก็บให้หน่อยนะคะ แล้วตรงเนี้ยก็คือแบบวิวแบบ สุดจริง มองลงไปเห็นจากุชี่ร้อนๆด้วย โอ้ย ว่าเราก็อยากลง ลงไปกันเถอะพี่ก้าวอยากลงไหม Riffelhaus 1853 เนี่ยนะคะ ทีเด็ดของมันก็คือสปาค่ะทุกคน เมื่อเราเดินเข้าสปามาแล้วนะคะ ก็จะมีจากุชี่ตรงนี้ที่เด็ดมากทุกคนดู มันแบบว่าเป็นน้ำร้อนแล้วเห็นเซอร์แมทใกล้ๆอะทุกคน ใกล้มาก เฮ้ย ไหนดูซิน้ำร้อนไหม โอ้ย น้ำอุ่นนะ อันนี้คือไฮไลท์ของโรงแรมนี้เลยนะคะทุกคน ก็คือน้ำอุ่นมากนะคะทุกคน เราก็แช่แล้วก็ดูวิว Matterhorn โคตรดีแบบไม่รู้จะดียังไงอะ นอกจากนี้นะคะ ยังมีซาวน่าค่ะทุกคนอยู่ข้างใน ซาวน่าวิวหลักล้าน เฮ้ย โคตรดีอะ สวยมาก ตรงนี้นะคะทุกคนก็เป็นห้องอบซาวน่าอุ่นๆ ชมวิว Matterhorn สวยๆ ดีมากอะ รู้สึกว่าวิวที่สวยที่สุดในทริปนี้นะคะสำหรับการดู Matterhorn นะก็คือ ที่โรงแรม Riffelhaus 1853 เนี่ยค่ะ รู้สึกว่าคุ้มค่ามากๆ กับเงินที่จ่ายไปนะคะ ตอนเนี้ยคืออยากอยู่แต่ตรงเนี้ยไม่ไปไหนเลยค่ะทุกคน มันอุ่นสบาย แล้ววิวก็สวยวันนี้อากาศดีมากฟ้าเปิดด้วยค่ะ โชคดีมาก ขึ้นมาจากน้ำอุ่นนะคะ เจออากาศหนาว เดินเข้ามาก็มี มุมเล็กๆนะคะ แล้วก็มีชาให้เราเลือกดื่มนะคะ แล้วก็มีกรอบรูปที่สวยมากอยู่ข้างบน ถ้าเกิดว่าเราพักที่นี่นะคะ มันก็จะรวมเป็นอาหารเช้ากับดินเนอร์ไว้แล้วนะคะ ก็คือทุกคนเนี่ย guest ก็คือมานั่งทานที่ห้องอาหารนี้ เหตุผลก็คือเพราะว่ามันอยู่ in the middle of nowhere นะคะ อยู่กินอะไรไม่ได้อยู่ดี อยู่ต้องกินกับเขานั่นเอง ซึ่งมันก็จะมี fix เมนูมาแล้วนะคะ นี่ว่า มีอะไรบ้างนะคะ ก็จะเป็นแบบเหมือนเป็นappetizer ก็มีสลัด มีซุป main course ก็เลือกเอานะคะ ว่าจะเป็นแบบเนื้อหรือจะเป็นแบบ vegetarian แล้วก็มีขนมค่ะ ก็เรียกได้ว่ากินอิ่มนอนหลับวิวสวย ตรงนี้ก็จะเป็นแบบบริการตัวเองนะคะ มี mix salad coleslaw แล้วก็ smoked salmon นะคะ ตักได้ไม่อั้นนะคะ ซุปกับสลัด เนี่ยว่าอาหารอร่อยอยู่นะ แบบอย่างน้อยซุปฟักทองทานแล้วมันแบบ comfort ท้องมากอะ มาสวิตแล้วเหมือนกับว่าของที่เราพลาดไม่ได้จริงๆก็คือฟองดูนะคะ ฟองดูก็คือเหมือนแบบเป็นชีสสวิสที่แบบอย่างดีเนาะ ก็จะมาแบบเดือดๆแบบนี้นะคะ ที่นี่เขาก็จะเสิร์ฟมากับขนมปังแล้วก็ potato ค่ะ วิธีกินก็คือ เอาไอ้นี่จิ้มขนมปังแล้วก็จิ้มชีส หรอ ลอง โอ้โห ร้อนๆเลยควันขึ้นเลย กินไงอ่ะ <laughs> กลัวร้อนอ่ะ อุ๊ย มันเคลือบแบบนี้เลย มันเคลือบแบบเกรซมากดู น่าจะดีนะเนี่ย นัวมากเธอ นัวเลย ของหวานวันนี้ก็คือแอปเปิลพายนะคะ ตอนนี้แบบว่าง่วงมากเลยนะคะ เหมือน ขึ้นมาบนนี้เราอาจจะแบบสูงด้วยมั้ง เล่นทั้งวันด้วยมั้งก็เลยง่วงนะคะ แอปเปิลพายมาแล้วก็ ลองดูดีอร่อยป่ะ โอเคนะ คุณปู่ Matterhorn ขี้อายมากนะคะ เมื่อวานมาแอบเห็นอยู่ตอนลงไปว่ายน้ำแป๊บหนึ่งแต่ว่าวันนี้นี่ก็คือ คุณปู่ขี้อายมากเลยค่ะ ไม่อยากตื่นนอน ไม่เป็นไรค่ะ เดี๋ยวเรามาใหม่ทริปหน้าโกได้ บ๊ายบาย
สุดยอดมากเลยครับ ครั้งหนึ่งในชีวิตครับ เคลือบด้วยหิมะ นอนแช่ในบ่อน้ำอุ่น
และนี่ก็คือโรงแรม Riffelhaus 1853 นะคะ 1853 Riffelhaus เนี่ยก็เป็นโรงแรมที่พักสบายมากๆนะคะ ราคาเหมือนจะแพงแต่จริงๆแล้วเมี่ยวมีความรู้สึกว่าที่เรานอนข้างล่างที่เมืองเซอร์แมทเนี่ยนะ เมื่อเทียบกับราคาตรงนี้ที่มันรวมอาหารด้วย แล้วก็มีอาหารเช้าอย่างดีนะคะ มีอาหารเย็นรวมอยู่แล้วด้วยเนี่ย ก็คิดว่าตรงเนี้ยก็ค่อนข้างคุ้มราคานะคะ อาจจะแพงกว่ากันนิดนึง แต่ว่าพักสบายอาหารดี แล้วก็วิวสวยมากค่ะทุกคน จริงๆเนี่ยโรงแรมเนี้ยเป็นโรงแรมที่มองเห็นวิวคุณปู่ Matterhorn ที่สวยนะคะ แต่วันนี้อาจจะขี้อายไปนิดนึงนะคะ ก็เลยมองไม่เห็นนะคะสำหรับคนที่จะมาพักตรงนี้นะคะ เมี่ยวคิดว่านักเล่นสกีเนี่ยเหมาะมากๆเลยค่ะ เพราะว่ามันเป็น ski station อยู่ตรงนี้เลยนะคะ ตื่นเช้ามาก็คือเล่นได้เลย ไม่ต้องแบบ เหมือนแบบหน้าโรงแรมก็คือเริ่มเล่นได้เลย หรือว่าขึ้นไปที่gornergratก็แค่นิดเดียว แล้วก็เป็นวิวสกีที่สวยมากๆด้วยค่ะ แต่สำหรับคนที่มาพักแล้วไม่เล่นสกีนะคะ ถ้าเกิดแบบ อย่างเราอ่ะมาวันเดียวเนอะ เราโชคดีที่เมื่อวานเนี้ยมาแล้วแบบฟ้าเปิดก็แอบเห็นอยู่นิดนึง แต่ถ้าเกิดสมมติว่าใครที่มาแล้วแบบพักคืนเดียวแล้วแบบบังเอิญมองไม่เห็นคือคุณปู่ขี้อายตลอดก็อาจจะเสียดายต้องกลับมาใหม่นะคะ ก็แนะนำว่ามาสัก2คืนก็ได้นะคะ ถ้ามา2คืนก็จะมีโอกาสได้แบบ อาจจะได้เห็นคุณปู่ Matterhorn นะได้มีโอกาสได้เห็นมากกว่านี้ค่ะสำหรับห้องพักนะคะ คือจริงๆอ่ะตอนที่เมลจองเมลจะ book direct กับที่เว็บไซต์ของทางโรงแรมเลยนะคะ ก็คือ Google ดูก็ได้ค่ะ Riffelhaus 1853 นะคะ ห้องพักอะค่ะ มันก็จะมีประเภทที่มองเห็น Matterhorn กับมองไม่เห็น Matterhorn นะคะคือเมี่ยวก็จะเลือกมาเป็นแบบว่ามองเห็น Matterhorn นะคะ แล้วก็ request มาว่าขอห้องมุมที่เวลาที่เราถ่ายมาเนี่ยจะได้แบบไม่ติดห้องอื่นอะไรเงี้ยนะคะ ก็ได้มาสมใจนะคะ เป็นห้องที่เมี่ยวคิดว่าเป็นห้องดีที่สุดแล้วนะคะ คือห้องเบอร์ 302 นะคะ 302 เนี่ยถ้ามองทางนี้ไม่เห็นเนาะ เพราะว่ามันจะมีbalcony private ของเราเลยนะคะ ของเราคนเดียวไม่ต้องแชร์กับใคร เป็นห้องชั้นบนสุด อยู่ห้องริมสุดค่ะ หน้าต่างตรงนั้นก็คือจะ facing Matterhorn แล้วก็ ตรงระเบียงอะค่ะ ก็จะมองออกมาเห็น Matterhorn พอดีไม่มีใครบังเลยค่ะ
นี่นะคะ เราขึ้นไปโดยที่ไม่ต้องเดิน เราขึ้นรางเลื่อนไปนะคะทุกคน นี่ ดูคนนี้สิ สบายไหมล่ะ
สำหรับใครที่มาเรียนสกีนะคะ ก็หน้าโรงแรมก็มีเลยนะคะ น่าจะเป็นของ Zermatt นะคะ เป็นลานฝึกตรงนี้